สามหรือสี่ฟะ ลืมแล้วอะ สี่สี่สี่ ตดตดตดมีลืมมีลืม ทำไมต้องว่าฉัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพากย์เสียงผิดเมื่อกี้มันขับไม่ขึ้นแป๊บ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  ทำไมต้องฉันอ่ะ เงียบไปเลย โอ้ย เฮ้อ เฮ้อให้ตายสินายนี่มันอ่านายนี่ทำอะไรกันแน่ อ้าวไงคอส ชาร่าครอส พวกเธอมาสายนะเนี่ย ก็คอสมันตื่นสายนี่หว่า <sighs> หืมเด็กใหม่เหรอ คอสหาวก่อนจะมองอิงอ้าวเพิ่งสังเกตเลยเนี่ย แฟนกูเองชื่อเอง ชื่ออิงชื่ออิง เออ เป็นความลับ แป๊บนึงขอดูคำบรรยายใต้ภาพไม่มีว่ะ เย โอเค ไหนแม่ล่ะ จีบฟารินมั้ง มีลูกบาสลอยมาโดนหัวเออเลอร์จังๆเอ๊ะ เออโอเคไหม ไรฟะ จีบพี่แกดิ อ๋อในแม่มา แป๊บนึงแป๊บนึง มันยังเป็นแบบ เออ เจอวันฮาโลวีนมากี่ปีแล้วเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่มากี่เดือนแล้วเนี่ย นายแม่เดินออกมาจากฟารินอ่ะพร้อมฟาริน ไอ้ บ้าจริงๆ ไอ้พวกทำหมอง นี่ ฟารินแลบลิ้นเลยโอ้โหเสียงก็รู้รู้เลย นี่ ก็เรียนกันนะ อิงลากเออเลอไป นั่นล่ะ แน่นหนุนอิงนั่นรักหนุนเนี้ยว ดูภาพหน้าปกก็น่ารักติ๊ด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  พอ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  คนอื่นๆพากันเดินตามไปณห้องเรียนเรียนเรียน สวัสดีจ้านักเรียน อ้าวท่านฟิก ท่านฟิก จานคนใหม่จานคนใหม่ที่เด็กกว่าเดิม นั่นนั่นกลายเป็นอาจารย์ไปแล้ว ใช่ โอ๊ย ดุดดุดดุด อาจารย์ชื่อฟลิกนะจ๊ะ ชื่อมันก็เขียนอยู่ด้านบนเนี่ย ทำไมอาจารย์ต้องหลับตาฮะ ลืมตาไม่ได้เหรอฮะ อยากให้ลืมเหรอ ครับ คำหยาบมาก ฟลิกค่อยๆลืมตา ตาสีเหลือง แน่นอน นั่นไงว่าแล้ว ผมขอโทษครับอาจารย์หลับตาเถอะครับ ขอหน้าสีนิดๆ อะไรอ่ะ ทำไมอ่ะ เอาละจ้ะ วันนี้ครูจะให้วาดภาพนะ ออกมาจับฉลากเลยจ้า ทุกคนทยอยออกไปจับฉลาก ทีละคน ไหนได้ใคร ได้ใด เมีย อืม ล้อเล่นล้อเล่น ได้หัวข้อคนในครอบครัวที่สำคัญน่ะ อ้า แล้ว คุณไนท์คุณต้องวาดดีมนะเว้ย คุณมีใครอีกนอกจากดีมที่เป็นครอบครัวเนี่ย นั่นสินะ อ๋อ ลอสล่ะ ฟารีนเดินมาถามคลอส ฉันได้หัวข้อสิ่งที่ล้ำค่าเหนือสิ่งใดนะ วาดดีมละสิ อ๋อ แล้วชาลาคลอสล่ะ ได้หัวข้อสิ่งที่ น่ารำคาญที่สุดสำหรับฉัน อ๋อ คลอส <laughs> แล้วเออร์เลอร์กับอิงอะ คนเรียนวับมาถาม ฉันได้ความฝันของฉันน่ะ อ๋อ เออร์เลอร์ล่ะ ไม่บอก อ้าว บู <laughs> โอ้ คุณฟารินคะ กรุณาอย่ากวนคนอื่นสิคะ แล้ววาดด้วยค่ะ ค่ะ ฟารินวับมานั่งที่พลางมองกระดาษในมือที่เขียน อ่า ว่า ด้านร้ายของฉัน <laughs> ถ้าด้านร้ายของผมแล้วก็ผมจะวาดตัวเองถือโทรศัพท์แล้วก็ดูหนังวายค่ะรับ <laughs> อะไรอ่ะ งั้นตอนนี้ก็ดูไม่ใช่เหรอ <laughs> โอ้โห เวลาผ่านไป เสร็จหมดกันยังจ๊ะ หมดแล้วค่ะ ไหนคนแรกมาส่งเลยจ้ะฟาริน ฮ่า ไหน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  ตื่นเต้นอ่ะ อุ้ย มีปีก ตรงหัวข้อดีจ้ะ คนต่อไปไหนแม่ไหนแม่ได้อะไรอะ จำไม่ได้ละ นะนี่ครับ ได้อะไรนะ อ๋อ ไม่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  ไม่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  no no คนในครอบครัวที่สำคัญ ง่ายว่าแล้วมันต้องโอ้โหนั่นแหละ ผมยอมรับครับผมคลั่ง สองตัวนี้มาก ตายน่ารักจังเน้นนันนะมันน่ารักอยู่แล้ว ครับ อยากเห็นคลอสไม่อยากเห็น ต่อไปชาร่าคลอสกับคลอสนะจ๊ะทำไมพร้อมกันวะค่ะ ว่าใครว่าใคร คนซ้ายคุ้นๆนะจ๊ะ เอ นี่เหรอ พวกเขาชอบทะเลาะกันนะคะ อะไรนะ ของน้องได้ได้ได้อะไรวะ แป๊บลืม ไม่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  สิ่งที่น่ารำคาญที่สุดสำหรับฉัน อ่า ของคอนละจ๊ะ ว้าว ดีม รู้ <laughs> ว่าแล้ว ว่าแล้ว ผมพูดเดาทุกอย่างถูก ยกเว้นของชาร่านะ <laughs> สองคน เลยเหรอจ๊ะ ครับ ฮะ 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 อะไรนะ ฮะ สสองคน สองคน ได้เหรอ ต่อไปอิงจ้ะ นี่ฮะ ว้าว อิงได้หัวข้ออะไรวะ ลืม <laughs> ลืม <laughs> อย่าว่าผม ความฝันของเขานะฮะ งุย งุย สวยนะเนี่ย เอาละคนสุดท้ายเออเลอร์คุ้ง คุ้ง ครับครับ นี่นะครับ น้องได้หัวข้ออะไรอ่ะ งุย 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 ว้าว สิ่งสำคัญที่ควรค่าให้ปกป้อง โจทย์ค่อนข้างยากนะเนี่ย สำหรับผมคนนี้คือสิ่งนั้นครับ ชอบแบบหวานเหลือเกิน แต่เราชอบชอบของคอสอะ <laughs> สองคนเลยแหละจ้ะเขาบอกว่าครับ นั่นแหละเราแบบ <gasps> อ้า ใครกันน่ะ อิงแสน นอนสนใสเหรอ สนใสภาพตัวเองที่ฉันน่ารักทีนะ ตามตอนต่อไป เดี๋ยวนี้อ่านอัพช้าเพราะข้ายุ่งมากเลย งานท่วมหัว โถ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  เอ่อ ตามนั้นแหละ สำคัญที่ควรค่าให้ปกป้อง อยากจะแหมไปถึงดาวอังคาร <laughs> จริง รูปแต่ละคนสวย เออ โดยเฉพาะของในเมม พูดไม่ออก มันพูดไม่ได้ โอเค ผมจะบอกนะครับ ว่า เอ่อ จริงๆ ผมจะอ่านให้จบครับ เพราะว่าผมขี้เกียจกลับมาอ่านใหม่อ่ะ คือมันแบบอ่านซ้ำๆอ่ะ ขี้เกียจหาเรื่องแหละเออ เพราะปกติผมอยากจะทำเรื่องอื่นต่อนะ <laughs> อ๋อ จะว่าไปห้องนี้มีใครอยู่หอบ้างจ๊ะ หนูค่ะ หนูค่ะ ผมฮะ อยู่กันหมดยกห้องเหรอครับ ทำไมเหรอครับ คืองี้นะจ๊ะ นะ จะมีการจัดห้องใหม่ จะมีการจับคู่บัดดี้ด้วยนั่นนะ ผมขอเดานะ อืม อันนี้คอสได้กับดีม อิงกับเออร์เลอร์ ฟารีน กับนายแหม เดาไว้ก่อน การเดาคือสิ่งที่ดี อ๋อ ทุกคนจะย้ายไปชั้นห้าหมดเลยนะจ๊ะ เอ๊ะ ก็คือแผนผังหอนะจ๊ะ ไม่เห็น หอ วี ไอ พี เลยเหรอ เดี๋ยว มีไม่เห็น you know เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมถึงย้ายหมดเลยล่ะคะ ไม่ทราบจ้ะ แต่นี่คำสั่งผอ.นะจ๊ะ คำสั่งครูใหญ่เหรอ และก็ขออนุญาตฮะ คิลเลอร์แซน ภาษาอะไรนี้ ช่างมันแล้วกัน จะไม่พยายามอ่าน เฮอร์เลอร์กับคิลเลอร์เดินเข้ามาในห้อง ครูศรีขอโทษที่มาสายครับ อ้าว มาสาย สายแบบมันจบคาบแล้วมันเพิ่งมา สวัสดีจ้า ครูคนใหม่เหรอฮะ คุ้นๆ เอาล่ะ นั่งที่ก่อนนะ ฮะ ฮะ เด็กใหม่นี่นา เฮอร์เลอร์เดินมาทางอิง <laughs> อ้าวเหรอ โทษที โทษที อะ ผมเปล่านะ จ้า เอาล่ะ ต่อไปมาจับฉลากบัดดี้ด้วยนะ อย่า เอ่อ และอย่าให้เขารู้ว่าเราคือบัดดี้จนกว่าจะจบการศึกษานะ จบเลยเหรอ เอิ่ม โอเคค่ะ เอาล่ะ ออกมาจับฉลากได้เลยจ้า ค่ะ คนพากันออก เอ่อ เดินมาจับฉลาก หืม เอ่อ S K Y อิงแซนเหรอ ส่วนห้องพัก ห้าศูนย์หนึ่ง คนต่อไป อะ เอ๋ เออร์เลอร์นี่ดวงดีจัง และห้องพัก ห้องห้าศูนย์หนึ่งสินะ คนต่อไป หืม ได้อิงกี้นี่นะ ห้องห้าศูนย์สองเหรอ เอ๊ะ ฟารินกับอิงได้ห้าศูนย์หนึ่งแฮะ อ่า หืม คลอสเหรอ ห้าศูนย์สี่ คลอสเหรอ อึ้งอะ เออ เฮ้อ เออ ห้องห้าศูนย์สามเหรอ คือ เอ่อ คืออะไรอะ เฮอร์เรอร์ห้าศูนย์สาม คิลเลอร์ กัมห้าศูนย์สาม ดีมเหรอ ห้องพักห้าศูนย์สี่แฮะ อ่าไนท์เมร์เซน แล้วก็คอสเซน แล้วก็ดีมเซนอยู่ด้วยกันเหรอเนี่ย โห เรือสามลำ <laughs> ไม่ดี ไม่ใช่เรือสามลำสิ ต้องเรือลำเดียวในสามคน <laughs> กูได้ของไนท์แมร์ว่ะคอสพักห้องเดียวกับมึงอีกละ อืม ดวงดีจัง ดีกับพี่ ได้บูแฮะ ห้องห้าศูนย์หนึ่ง เงอะ โอ้ย คิลเลอร์ คิลเลอร์ ไอคนดวงดี อะไรอ่ะ เหมือนความรัก แมวหน้าอย่าพูดแบบนั้นสิ ชาร่า เอาล่ะ มารับภาพวาดคืนกันด้วยจ้ะ ดูค่ะครับ แล้วคิลเลอร์กับเพอร์เลอร์ไม่ได้วาดนี่นะ แล้วทุกคน ทุกคนนี่คือแบบคิลเลอร์กับเพอร์เลอร์นี่วาดด้วยเหรอ หิว ไปกินสิ หาอะไรกินไหม กินอะไรดี อ่ะ แผนผัง you know อ่า เอาไว้พี่ ฮะ ห้องอาบน้ำสาธารณะ What the จ้ะ เดินขึ้นไปหรือขึ้นลิฟต์ อืม เอ่อ ตามใจเลยฮะ กูจะเดิน <laughs> ขอขึ้นลิฟต์ เออร์เลอร์เห็นใจอิงบ้าง เพ่อิงเป็นหญิงนะ อ้าว อิงหญิงเหรอ ได้อย่างงี้หญิงแล้วเนี่ย เอ้ย กูก็หญิงเปล่าวะ มึงทำตัวไม่สมเป็นหญิงอะ <laughs> ขึ้นลิฟต์ก็ได้ฮะ เคเค ทำไมไม่รอลิฟต์กันแล้ว เดเด พวกเออเลอร์และอิงพากันรอลิฟต์ ติ้ง ขาลา โอ้โห คำหยาบ นั่นแหละ เออ อ่าน อ่าน อ่านเองนะ ผมออกมาจากลิฟต์ บอกแล้วว่าประตูจะเปิดตรงนั้นไม่ฟัง ใครจะไปรู้เล่าว่าถึงแล้วไอ้บ้า เธอโง่เอง นี่ยายชาร่า ยายนกเบ็ตตี้สีชมพู นกเหรอ นกบ้านเธอสีชมพูเหรอ นก นกสีชมพู นกในเกมขอรับ <laughs> เออ ฉันไงสีชมพู นกที่ชุ่มเลือดเหรอ อย่าทะเลาะกันได้ไหม โอ้ แซน ด้านบนนั่นอะไรเนี่ย เจ้าพาเจ้านั่นมาด้วยเหรอ จำชื่อไม่ได้ นั่นดิ ฟะ ฟะ ฟา ฟารีน เบตตี้กระโดดกอดฟารีนฮะ ชาร่าแกล้งเขา นั่นแหละคำที่นะ อย่าหยาบเด้อ อย่าหยาบเด้ เด้อเด้ เราติดคำว่าเด้อ เฮ้ย ขอโทษทีนะ ขอตัวละ มานี่ยายพวกบ้า โธ่แซน นี่กูผิดเหรอ เออ ผิด อ้าว เฉยอะ กูผิดอะไรวะ แซนลากเบ็ตตี้และชาร่าออกไป พวกนั้นก็แบบนี้แหละนะ อิง ไวไฟหนวกหู กูชินแล้ว ว่าแต่ไปห้องพักกันไหม อิงพักห้องไรอะ เอ่อ ห้าศูนย์หนึ่งน่ะ ห้องเดียวกันเลย แม่ง ฮ่า เออเลอได้ ห้องห้าศูนย์สอง กำ ดูมันขำ โอโอนะ งะ ออกเออเลอร์แบบเขินๆ เออ นิดๆ หายเศร้ายังอ่ะ ห้องติดกันแค่นี้เอง อุ๊ยคอฉัน ฉันสะดุดมด มดมันเต็มใช่ไหมล่ะ ความหวานมันเยอะเกินไปจนมดขึ้น ชาร่าขอเดินมาแกล้งสะดุดนิดๆ เวอร์เวอร์ เอิ่มมันจริงด้วย มาจากไหนนะ โอ้ย นั่นสินะ เลื่อนขึ้นไปดูเลยทีเดียว เฮ้ จะไปชั้นห้ากันใช่ปะ อ่าฮะ ไปด้วยสิ เข้ามาสิ แล้วทำไมไนท์ถึงไม่บอกว่าตัวเองอยู่ห้องไหน ผมจะได้ดูฉากนั้นไงล่ะ <laughs> ผมยอมรับผมอวยคู่ไนท์กับคอสครับ คอสกับชาร่า คอสเดินเข้ามาในลิฟต์ก่อนลิฟต์จะค่อยๆปิดและขึ้นไป เอ่อ ว่าแต่พวกเธออยู่ห้องใดกันนะ ห้องห้าศูนย์สี่ ห้องเดียวกับคลอสน่ะ เฮ้ๆ ฉับ จบ เพิ่งสังเกตว่ายาวมาก <laughs> งานยุ่งๆแบบนี้แต่งยาวๆได้ด้วยเหรอ ได้อยู่แล้ว ถ้ามันอยาก แบะแบะ เป็นแพะหรือไง โอเคจบจริงนะ แล้วก็ถ้ามันว่างจริงๆจะปั่นให้จบทุกเรื่องจะได้ปิด อะไรวะ อ่า สรุปมีอ่านไม่ออก <laughs> มีสักที ประเด็นคือเรื่องเยอะแต่งแยะ ตามนั้น <laughs> ฮ่า เดี๋ยวก็งอกเรื่องใหม่มาอีก <laughs> ไบรอ๋อ แล้วก็ใครไม่อยากเจอสปอยปิดนะ หืม ไม่ ผมดูสปอยก็ได้ครับ ในเพลงรักฉันทำไมจะไม่มีคนถาม ใช่ ปะวะ อ่า เหมือนเออร์เลอร์ รวมเข้าอิงอันที่จริงไม่ใช่นะ อิงกับอิงมันทะเลาะกันแรงมากจนแทบเลิกกัน เลยทำเพลง I'm Sorry มาไขข้อสงสัยน่ะ ส่วนตอนที่เออร์เลอร์ทะเลาะ กับอิงอยู่ในเรื่องยากหน่อยนะ ถ้า จะรักภาคสอง เฮ้ย มีนึกว่าดูภาคสองจบแล้ว จริงๆภาคหนึ่งมีดูจบแล้ว แต่ภาคสองมียังดูไม่จบ ตอนที่สามบ่ายนะ เอ่อ สาววายผู้นั่งแต่มีจิกอยู่ที่แนวกางเขนใต้ เอ๊ะ เพิ่มคำว่าใต้มาเหรอ เราอัพนะครับ สนุก เอ่อ อัพนะครับ เราบริจาคเลือดให้สาววายครับ เลือด หมด เหมือนท่านจะอัพดึกนะเนี่ย ข้าพเจ้า เออนานแล้ว ไม่ดึกนะ ไม่ดึกเลย อัพดึกนะเราอ่ะ รู้สึกติดคำนี้จัง พอดีเพิ่งแต่งเสร็จเลยอัพดึกนิดนิด นิด นิดงั้นเหรอ อยากรู้จังอัพตอนเท่าไหร่ โอเค จบแล้ว จบแล้ว ขอไปดูอันนี้แป๊บนึงนะ ขอร้อง งั้นตัดไปเลยก็ได้ ผมอยากแค่อยากจะดูยากหน่อยนะ ถ้าจะรักภาคสองอะ ถ้า ถ้าอยากตามมา ก็ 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 ก็ได้ อืม ยากหน่อยนะ ถ้าจะรัก ยากหน่อยนะ ถ้าจะรักนี่ไง สอง อืม โอ้ เสียจุย ดูหมดแล้ว เสียจุย เอ๊ะ นี่ยังไม่จบใช่ปะ ความลับของเออ ต่ออิง อืม ไนท์คอสไป โอเค จบแล้วนะ ขอรับ เพราะมีนั้น กะจะทำให้จบเลยนั่นเอง เพราะว่าผมจะได้ไปอ่านเรื่องอื่นต่อ งั้นมาเปิดเรื่องตอนนี้เลยแล้วกันนะ หาอยู่ แป๊บ อืม High School Tale น่าสนใจนะ แต่น้อยมาก เอาสถานะจบแล้วแล้วกันนะ เฮ้ย ลองดูเฉยๆ รักนะผู้สร้างซีซั่นหนึ่ง ว้าว มีซีซั่นด้วยอ่ะ อืม ไม่รู้จะเอาอันไหนดีอ่ะ เอานี้แล้วกันนะ แต่มันน้อยอ่ะ ดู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  ดูจอยที่แต่งสิ ถึงเรื่องมันจะเยอะแต่จอยแต่งมันน้อยเว้ย เรารู้เลย เรื่องหนึ่งกดสามทีก็จบแล้ว ไม่ไม่ไม่ ตอนหนึ่งจบ กดประมาณไม่รู้กี่ทีละ น่าจะจบ สาววายนะครับ ใครไม่ชอบปิดไปเลยนะครับ เอ้ย ปกก็สาววายแล้วครับ ขอเรื่อง ขอเรื่องที่ไม่มี เอ็น ซี ได้ไหม เพราะ เอ็น ซี อ่ะ มีอ่านไม่เป็น ดิฉันอ่านไม่เป็นขอรับ เออไม่ออก ดูก่อนว่าจะมี เอ็น ซี ไหม ลุมสอง อืม อย่างน้อยก็ฉากเดียวแล้วกันนะ โอเค ต่อไปก็จะมาเจอกับเรื่อง Error Sand เอ ยู X Ink Sand เอ ยู แน่นอน โอเค ไปแล้วนะขอรับ